เต่าหัวใจใจเย็นกับกระต่ายใจร้อน ในป่าใหญ่ที่เต็มไปด้วยเสียงนกร้อง และต้นไม้สูงใหญ่ มีเต่าตัวหนึ่งชื่อเต่าทอง ที่ใจเย็นมาก ใจเย็นจนใครๆก็ชอบมาเล่นด้วย เพราะเต่าทองรู้วิธีทำให้ใจสงบเสมอ แต่ในป่าเดียวกัน มีกระต่ายพุ่งพล่านตัวเล็กๆที่วิ่งไว ใจร้อน ใจเร็ว ใครทำอะไรก็โมโหไปหมด บางทีก็วิ่งชนต้นไม้ล้มกลิ้งก็มี วันหนึ่ง กระต่ายพุ่งพล่าน วิ่งเล่นอยู่ในทุ่งหญ้าอยู่ดีๆ ก็ชนต้นไม้ใหญ่เข้าเต็มๆ โอ๊ย เจ็บจัง ทำไมโลกนี้มันทำให้ฉันโมโหได้บ่อยจัง กระต่ายบ่นเสียงดังด้วยความหงุดหงิด เต่าทองที่เดินผ่านมาพอดี เห็นกระต่ายหน้าบึ้ง ก็เดินเข้ามาอย่างใจเย็น เธอรู้ไหม เวลาใจเราร้อน เราแค่ต้องหยุดหายใจลึกๆ แล้วสังเกตใจตัวเอง ว่าใจเรารู้สึกยังไง อย่างไรล่ะ ฉันไม่เห็นเข้าใจเลย กระต่ายพูดเร็ว ราวกับใจร้อนอยู่แล้ว เต่าทองจึงยิ้ม และพูดช้าๆ สติ คือแสงสว่างในใจของเรา มันช่วยให้เรา เห็นว่าใจเรากำลังโกรธ หงุดหงิด หรือสงบ แล้วเราก็ตอบกลับด้วยความรัก เช่นพูดกับตัวเองว่า ใจเย็นนะ ฉันรักตัวเอง กระต่ายยังไม่แน่ใจ ก็ลองหยุด หายใจลึกๆ แล้วพูดเบาๆว่า ใจเย็นนะฉันรักตัวเอง โอ้โห ใจกระต่าย เหมือนมีแสงสว่างอบอุ่นไหลเข้ามา ใจเย็นลง และรู้สึกสบายขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ ตั้งแต่วันนั้น กระต่ายพลุ่งพล่าน เรียนรู้ที่จะใจเย็นลง และไม่รีบวิ่งปรี่ไปไหนทันที เธอเริ่มเล่นกับเต่าทองอย่างสนุกสนาน และยังแบ่งวิธีใจเย็นให้กับเพื่อนๆในป่า ทุกคนเลยมีความสุขมากขึ้น ใจเย็นไม่ใช่แค่ไม่โกรธ แต่คือการหยุดสังเกตใจด้วยสติ และตอบกลับด้วยความรัก